สวัสดีครับ SSC Watch Review นะครับ SSC Watch Review เราจะรีวิวนาฬิกาต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ซึ่งแต่ละครั้งก็จะเป็นนาฬิกายี่ห้อต่างๆ หมุนเวียนกันไป วันนี้จะเป็นยี่ห้ออะไรเอ่ย ก็มาชมกันนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Interstellar Travel นะครับ ซึ่งผมเคยพูดว่า BEHRENS เนี่ยเขาจะไม่ผลิตนาฬิกาที่เป็น 3 เข็มธรรมดา นาฬิกาเรือนนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ เพื่อนๆจะเห็นมันจะมี 2 แกนนะฮะหมุนแกนด้านล่างที่ผมกำลังชี้อยู่เนี่ยนะจะเห็นเลข 4 เห็นไหมครับ เลข 4 เนี่ยจะเป็นการบ่งบอกถึงว่าตอนนี้กี่โมง ส่วนด้านบนเนี่ยนะครับเราจะเห็น 00 นั้นความหมายก็คือตอนนี้คือ 4 โมงตรงนะนั้นนาฬิกาก็จะหมุนตามนี้ไป Interstellar Travel เนี่ยเขาจะมี 3 สีนะจริงๆ คือมี 2 สีคือสีดำกับสีฟ้านะในเรือนที่ผมถืออยู่เนี่ยคือเรือนสีฟ้านะครับหรือจะเรียกสีน้ำเงินดีสีน้ำเงินแล้วกันนะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นสีเขียวนะฮะซึ่งเป็นตัว Limited Edition นะฮะตอนนี้ก็ขายหมดไปแล้วนะเขาก็ดึงออกจากทางเว็บไปแล้วนะครับ BEHRENS เนี่ยเขาจะมีความเก่งกาจทางด้านเอานาฬิกาเอา movement นะฮะมา modify นะฮะจริงๆ movement ตัวนี้ก็เป็น movement Miyota Automatic ธรรมดานะฮะไม่ได้มีเป็น movement อะไรพิเศษ แต่สิ่งที่พิเศษก็คือเขานำมา ดัดแปลงปรับปรุงพัฒนาให้มาเป็นนาฬิกากลไกที่มีความซับซ้อนขึ้นมาได้ อันนี้คือสิ่งมหัศจรรย์ซึ่งเขาทำนะฮะแล้วก็นาฬิกาของเขาแต่ละปีก็เป็นที่จับตาแล้วก็ได้รับรางวัลมากมาย กระจกเนี่ยจะเป็นทรงโดมนะครับวัสดุเป็น stainless steel นะฮะ42 มิล แล้วก็สายก็เป็นสายหนัง ด้านหลังเนี่ยก็เป็นฝาหลังใสนะฮะมองเห็นกลไกได้ ซึ่งก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย BEHRENS เขานำกลไกธรรมดาธรรมดาเนี่ยมาดัดแปลงพัฒนาให้มันกลายเป็นกลไกที่มีความสลับซับซ้อน มีคนพูดกันว่าเขาคือ poor man MB&F นะฮะซึ่งก็คือ MB&F เนี่ยเป็นนาฬิกาที่มีความสลับซับซ้อนสูงมาก ในขณะเดียวกันเนี่ยราคาก็สูงมากเช่นเดียวกันนั้น BEHRENS เนี่ยก็มาตอบสนองเพื่อนๆที่มีใจที่รักนาฬิกาที่มีความสลับซับซ้อน แต่ในขณะเดียวกันราคาก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับสามารถรับได้ สิ่งหนึ่งที่จะเป็นจุดอ่อนของทาง BEHRENS ก็คือว่าเขาเป็น Independence นะครับแล้วก็เขา มีกำลังการผลิตที่ค่อนข้างจำกัดนั้นนาฬิกาแต่ละเรือนเนี่ยแต่ละปีจะออกจำนวนค่อนข้างน้อยนะครับดังนั้นนาฬิกาในตลาดจึงมีไม่มากนัก นั้นเพื่อนๆถ้าเผื่อว่าชอบนาฬิกา BEHRENS เนี่ยนะฮะก็ต้องคุยกับตัวแทนจำหน่ายแบบจริงๆจังๆนะครับเพราะว่าจองค่อนข้างยากนิดเดี๋ยวผมจะขึ้นข้อให้ดูนะครับ เมื่อขึ้นข้อแล้วนะครับ ก็เราจะเห็นหน้าปัดสีน้ำเงินซึ่งเด่นค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็จะเป็นมองออกว่ามันเป็นนาฬิกาที่มีความพิเศษ ไม่ใช่นาฬิกาปกติทั่วๆไป นะครับ ครับเพื่อนๆทุกคนเป็นไงครับ นี่ก็คือ SSC Watch Review นะครับ ผมจะนำนาฬิกาต่างๆมารีวิวให้ดู ชอบไม่ชอบคลิปรีวิวประเภทนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกัน แจ้งให้ผมทราบนะครับ โดยการคอมเมนต์นะฮะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้นำนาฬิกาต่างๆ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็สำหรับ SSC Watch Review ในตอนนี้ก็ขอตัวแค่นี้นะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ